สำหรับโปรโมชั่น M7508 ของเฮาในตอนนี้ เซลล์เก๋คูโบต้าสุวัฒน์ชุมแพก็ยังจัดโปรโมชั่นดีๆ ต่อเนื่องเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของฟรีชุดใบมีดดันดินหน้ามูลค่ามากถึง 90,500 บาท แค่นั้นยังบ่พอนะคะ ลูกค้าเกษตรกรชาวไร่อ้อย สามารถผ่อนชำระงวดแบบรายปี ไม่ต้องมีงวดย่อยรายเดือน งวดแรกเริ่มชำระในเดือนเมษายนปี 69 เป็นต้นไปจ้า นี่เลยนะคะหล่อๆเลย ติดเวทถ่วงล้อหลังมาให้พร้อมใช้งานเสร็จสรรพหล่อๆเลยนะคะ ใหญ่ๆหล่อๆเลย ลูกค้าเกษตรกรชาวไร่อ้อยท่านใดที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ไปใช้งานไถ งานบุกเบิก งานดัน งานปลูกอ้อย ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆของ M7508 กับเก๋เพิ่มเติมได้เด้อค่ะเด้อที่เบอร์ 0878616998 เซลเก๋คูโบต้าสุวัฒน์ชุมแพพร้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษและพร้อมที่จะดูแลคุณลูกค้าตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับลูกค้าเกษตรกรท่านใดที่สนใจรายละเอียดโปรโมชั่นรถแทรกเตอร์รุ่น M7508 ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับเซลล์เก๋คูโบต้าสุวัฒน์ชุมแพได้นะคะ ที่เบอร์ 0878616998 เซลล์เก๋พร้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้และพร้อมที่จะดูแลคุณลูกค้าตลอดไป เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย